อ่า สวัสดีทุกคน เออ ความจริงก็อัดไปแล้วแหละ แต่ว่า ผมใช้โปรแกรมอัดของ Windows อ่ะ มันเลยเห็นแค่หน้าจอตรงตัวเกม มันไม่เห็นที่ผมอธิบายไป อธิบาย mod Other Roles แล้วก็จะจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้วย มันมันโหลดได้สองแบบ แต่แบบที่แบบที่ผมใช้คือเล่นเล่นได้กับคนอื่น แต่แบบที่อีกแบบหนึ่งที่คนในดิสผมใช้มันก็ มันก็เล่นกับคนอื่นได้แหละ แต่ว่ามันจะแบบเหมือนมันสำเร็จรูปแค่ต้องไปแตกไฟล์เอง ของผมคือแค่แค่ลงไฟล์ไม่ต้องแตกไฟล์ อ่ะ เข้าโลเข้า create game อ่ะ ตอนนี้ Other Roles มากสุดได้สิบห้าคนนะ อ่ะ ตรงเนี้ยเป็นมาเฟีย อ่ะ นี่สามก็พวกเนี้ยไอ Mafioso Janitor Godfather เนี่ย เป็นมากลุ่มมาเฟีย Godfather ฆ่า crewmate ทุกคน ถ้า Godfather ตาย Mafioso จะสามารถฆ่าและก็ sabo ได้ ส่วน Janitor ฆ่าและ sabo ไม่ได้ เออล้างศพได้อย่างเดียว Cleaner เท่ากับ Janitor ใน Mod Town of Us คือสามารถฆ่าได้ล้างศพได้ แต่ว่าไม่สามารถฆ่าและล้างศพตัวเองได้นะ ความจริงมันก็ล้างศพตัวเองได้ แต่ว่ามันต้องรอ cooldown เสร็จก่อน Morphing ก็คือแปลงร่าง Trickster ก็คือคล้ายๆกับ Miner แต่ว่ามันจะไม่เห็นท่อตอนที่ Miner สร้างใน Mod Town of Us คือมันจะเป็นกล่อง แล้วพอครบตามจะวางกล่องครบตามจำนวนอ่ะ มันจะสามารถคนจะสามารถเห็นเห็นกล่องแล้วสามารถแล้วตัวนี้ Imposter น่าจะสามารถมุดลงไปได้ Camouflager ก็คือทำให้ไม่เห็นสี แต่การดับ commu mod นี้นะครับ จะไม่ทำให้มันจะไม่ปิดสี แต่สามารถแต่ mod นี้สามารถมีสีเทาได้ นั่นก็คือสีที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นั่นเอง อ่า ส่วน เอ่อ Warlock Warlock ไสยเวท คือเหมือนไป ไปเลือกเป้าหมายก่อน แล้วก็ใช้ใช้คุณไสยในการฆ่า แวมไพร์สามารถกัด กัด กัดแล้วผ่านไประยะเวลานึงเขาจะตายเอง หรือว่ากัดแล้วเขาไปตบปุ่มหรือว่ากด report มีคนกด report เนี่ย คนที่โดนกัดก็จะตาย อ่า แล้วแวมไพร์ไม่สามารถกัดในกระเทียมได้บริเวณกระเทียม แต่ว่าสามารถฆ่าในบริเวณกระเทียมได้ Eraser เนี่ยไม่แนะนำให้เล่นนะ เพราะว่ามันแบบ ทำให้คนหัวร้อน คือการลบ role ทั้ง Im แบบไม่สนว่าจะฝ่ายไหนอะลบ role ออกไปให้หมดอะแบบเป็น crewmate อย่างเดียวเลย Bad Mini คือเด็กเลว ตอนตอนยังเป็นเด็กจะ cooldown นานมาก แต่โตพออายุ สิบแปด แล้ว เอ่อมันจะแบบ cooldown ไวมากเนี่ย เอ่อ เนี่ย แล้วก็ เอ่อ อะไรวะเนี่ยเนี่ย Bad Mini Bad Mini เนี่ย เวลาจะเอา Bad Mini ก็แบบ เนี่ย แล้วตรงนี้ก็จะสามารถปรับ ปรับระยะเวลาในการโตได้แบบพันหนึ่งพันสองพันสามพันเนี่ย มากสุดได้ เออน้อยสุดได้ร้อย มากสุดได้พันห้าเออแล้วก็อะไร Evil Guesser คือ เนี่ย มันให้ล็อกเลือกเป้าหมายแล้วก็ยิง แล้วเดาสุ่มว่าเป็นเป็นอาชีพอะไร ถ้าไม่ถูก ถ้าเลือกอาชีพไม่ถูกก็จะตาย ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ <sighs> แต่อันนี้จะสามารถยิงคนดีได้ Im Lover ก็คือคู่รัก คู่รัก Im เออ Lover ก็คือคู่รัก crewmate Jester ก็คนบ้า โดนโหวตออกแค่นั้น Good Mini ก็ไม่สามารถโหวตออกได้ฆาตกร ไม่สามารถฆ่าตอนเป็นเด็กได้ เออ ใช่ ตอนเป็นเด็กคือจะรอด ส่วนตอนส่วนใหญ่จะรอดนะ แต่ไม่รอดก็ได้อยู่ แต่ Bad Mini สามารถโหวตออกตอนเป็นเด็กได้ Swapper สลับโหวต Tracker ก็คือ เลือกเลือกเลือกคนหนึ่งคนอะแล้วกด skill ปุ๊บ มันจะมีลูกศรชี้ไป Time Master ก็คือ เอออะไรอ๋อ สร้างสร้างเกาะแห่งกาลเวลาไว้ จะไม่โดนจะไม่ ถ้า Im ปาดมันก็จะไม่ตาย Detective ก็ดูรอยเท้า Engineer เออ ก็ช่าง ช่าง เออ แค่นั้น เออ Jackal Jackal ก็คือเหมือน The Grid ใน mod Town of Us คือ แต่มันแปลงร่างไม่ได้ มัน คือมันเหมือน Im ทุกอย่างเลย แต่ว่าสามารถพาพวกมาได้หนึ่งคน อืม แล้วถ้า Jackal ตาย ความสามารถ Jackal ก็จะถูกโอนมาที่ Sidekick แล้ว Sidekick ก็จะกลายเป็น Jackal แล้วก็ไปป้ายคนอื่นต่อได้ อืม Medic ก็คือหมอให้โล่เออ Mayor Mayor mod นี้จะแตกต่างกับ mod Town of Us นะ เพราะว่ากดกดโหวตครั้งหนึ่งอ่ะ จะเท่ากับสองโหวต ไม่สามารถเก็บปุ่มได้ ไม่สามารถแบบโหวตใครเยอะๆได้ โหวตได้แค่สองโหวต Seer ก็คือมันจะแจ้งเตือนเวลาที่มีคนตาย แฮกเกอร์ก็คือ แฮกเกอร์ก็คือคล้ายๆ spy แต่ว่ามันจะแบบ เออคือเวลากด hack อะมันน่าจะ hack คนได้ด้วย อืม แล้วก็สามารถให้เห็นชีพเห็นวิที่ชีพจร เห็นสีที่แอดมิน กด skill นะ แต่มันก็จะมีระยะเวลาของมัน ตอนนี้ เออก็รู้ๆกันอยู่ทำทำ quest แล้วก็ impostor ก็จะแสดงแต่ว่ามันแบบไม่ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก mod เนี้ย เออ Lighter ก็เพิ่มมุมมอง แบบว่า Lighter เล่นไงหรอ ถ้าถ้าถ้าผมคิดนะคือ แบบว่า เอออะไรวะ อ๋อ แบบเห็นเลือดฉูดหน้าแล้วตามไม่ทัน กดกด skill เออ เห็นเลย เพิ่มมุมมอง ไม่ไม่ไม่ใช่ตอนไฟดับนะ เพิ่มมุมมองเลย Shifter ก็คือ เออ เออ ไปขโมย role เขาเออ อืม อืม แต่ก็คนที่โดนขโมย role ก็จะไม่ได้ชิปคืน ก็จะไม่ได้ role shifter ไปนะ ไม่ใช่แลก role อะขโมยมาเลย Security Guard คือวางกล้องและวาง และสามารถปิดผนึกท่อได้ ไม่ให้ ไม่ให้ imp มุดขึ้นมาได้ แต่ว่าต้องแบบมีการประชุมครั้งหนึ่งก่อน มันถึงจะทำงานขึ้น แบบว่าเราจะวางท่อตรงแอดมิน แล้ว แล้ว แล้วพอเราแบบมีการประชุมแบบมีคนเจอศพแล้วมาดูแอดมินอีกทีอีกทีอ่ะ impostor จะมุดท่อนั้นไม่ได้ Night Guesser ก็คือเออมือปืนที่ดีไม่เหมือน Evil Guesser Sheriff ก็ตำรวจ Arsonist เอ่อ Arsonist ก็เออเออเผายาน Spy Spy เกม mod นี้เป็นอะไรที่แบบ ดู ดูนะ Spy บอกเลยเป็นอะไรที่แย่มาก อุ้ย Spy เนี่ย สามารถตายโดย sheriff ได้เอา off นี่แบบ sheriff ปัดไม่ได้เอา on ดีกว่า Imposter can kill spy ไม่เอา Spy สามารถมุดท่อได้ จะเอาเปิดจะมุดท่อได้หรือไม่ได้ก็เลือกเอา อันนี้มุดท่อได้ มุดท่อไม่ได้ Spy มี Imposter Vision มีกับไม่มี ผมว่ามีดีกว่า โอเค อืม แค่นี้เลย ไม่มีอะไรมาก อืม อ่ะ